สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ฟุกนะครับผม InsaniaCH Channel นะครับวันนี้ครับผมทุกคนครับผมก็อยู่กันในเกม Black Clover นั่นเองนะครับผมตอนนี้เป็นกระแสร้อนแรงมากเลยจากค่าย Garena นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเกมในเกม Black Clover นะว่าเขาเติมกันยังไงราคาแบบถูกๆนะครับผมผมแนะนำเลย Index Game Center นะครับอันดับแรกครับเข้าเว็บไซต์มาปุ๊บนะครับผมทุกคนครับเลือกที่เกมที่ท่านต้องการเติมจากนั้นกดคลิกเข้าไปเลยครับหลังจากกดคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมทุกคนครับให้เรานะครับผมทำการนะครับผมกรอกหมายเลขนะครับผม เอ ไอ ดี นะครับ เอ ไอ ดี นะครับก็เอามาจากในหน้าโปรไฟล์ของตัวละครของทุกคน หลังจากนั้นครับให้เลือกแพ็คราคาที่เราต้องการเติมนะครับผมทุกคนครับอย่างในเกมเนี่ยนะครับผมทุกคนดูอย่างแพ็ครายวันนะครับผมหนึ่งเอ่อแพ็ครายวันเนี่ยในเกมอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท แต่ใน Index Game Center ขายอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับผมหรือว่าจะเป็นแพ็คอัญเชิญราย สอง เดือนนะครับผมก็ในเกมขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ปะใน Index Game Center ขาย เก้าร้อยสี่สิบเก้า ประหยัด save เงินไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนทำการเลือกแพ็คได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดสอบเติมให้ทุกคนเนาะอ่ะวันนี้ผมก็จะเติม ยี่สิบสอง เครดิตนะครับผม ยี่สิบห้า Black Crystal นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมีเครดิตอยู่แล้วผมก็จะตัดเครดิตในเว็บไซต์นะครับผมหลังจากนั้นผมกดยืนยันการทำรายการนะครับเราสามารถดูสถานะรายการเติมเงินได้ที่นี่เลยนะครับผมทุกคนครับหรือว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมทุกคนครับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะแล้วก็เติม auto ไวมากๆนะครับ โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยี่สิบห้า Black Crystal นะครับผมทุกคนครับก็คือเด้งมาแบบนี้เลยไม่ต้องออก ไอ ดี เกมนะครับแล้วก็ใช้ ยู ไอ ดี นะครับหรือ เอ ไอ ดี ในการเติมนั่นเองนะครับผมก็กดแตะไปเลยนะครับผมทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมให้เรานะครับผมมากดรับของรางวัลที่เอ่อกล่องจดหมายนะครับผมเพียงเท่านี้ครับเราก็ได้ Black Crystal แบบง่ายๆ easy easy ไวมากๆและแถมที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากเว็บไซต์ Index Game Center ด้วยนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวไว้ผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการ reroll ตัวละครใน อี พี ถัดไปอย่าลืมนะครับผมทุกคนถ้าคิดจะเติมเกมแนะนำ Index Game Center ครับ